ภายในขบวน สามห้าห้า นะครับ ก่อนจอดคลองบางตาลนะครับ ผู้โดยสาร ลงหมดแล้วนะครับ เพราะเหลืออีกแค่สองสถานีก็จะสุดสุดขบวนนี้แล้วนะครับ ชุมทางหนองปลาดุก บรรยากาศแสนเงียบเหงา กับขบวน รถไฟชานเมืองที่ สามห้าห้า กรุงเทพ ชุมทางหนองปลาดุก ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีคลองบางตาล เพื่อมุ่งหน้าสุดปลายทาง ชุมทางหนองปลาดุก เป็นสถานีสุดท้ายนะครับ นี่นะครับสวนกับขบวน เจ็ดสองสอง สามห้าห้า นะฮะ ที่คลองบางตาล